ผมสำหรับใครที่สนใจตรงส่วนนี้ก็มาได้นะครับผมต่อเนื่องจากเมื่อกี้นี้นะอันนี้ผมกด ไล่ดูให้นะครับผมซึ่งคิดว่า follow ใครก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกมั้งผมว่านะ follow follow ไป เอ่อ follow เอ็น เอฟ ที follow follow ไป แล้วก็ follow ใครได้ก็ follow ไปนะฮะไม่ได้มี ความยุ่งยากขนาดนั้น นะครับ เสร็จแล้วแค่นี้ แล้วก็กดกดออกนะครับ confirm เนี่ยเราก็สามารถกด get ได้แล้วนะ get ได้ละกดอีก get ได้ละ ดูเหมือนยากนะตอนนี้ผมได้แล้วนะครับผมอ่าสามสิบห้าแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง แล้วก็ message สามคนนะฮะ message นี่น่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับผมอย่างผมนะ ก็จะไม่ได้นะครับแชร์อีเวนต์นะครับผมแชร์ปกติไปนะฮะในแชร์ในเอ่อ Telegram Facebook ก็ว่ากันไปนะครับผม อันนี้ผมแชร์ใน Telegram ของผมนะฮะ กดไปนะครับ แล้วก็แชร์ Copy Link นะครับผมก็แชร์ไปนะฮะ ใช้โทรศัพท์ไม่ค่อยถนัดนะครับต้องขออภัยด้วย จริงๆแล้วแค่ตรงนี้เราก็ได้มาสี่สิบแล้วนะครับผมแล้วก็มากดดูด้านบนนะแชร์ like post นะครับผม แชร์ไปนะครับวิธีการแชร์ก็ตรงนี้นะครับกดไปปุ๊บแล้วก็แชร์นะครับผมแค่นี้ Telegram ฮะผมแชร์ Telegram อย่างเดียวนะครับแชร์ Telegram ล้วนๆเลย เราก็ออกได้นะเราแชร์เสร็จปุ๊บเราก็กด get ครับเก็บไว้ อันนี้แชร์ copy link นะครับ เรายังไม่ได้แชร์กดแชร์ก่อน แชร์ใน Telegram นะฮะแชร์แม่งอยู่ใน Telegram เนี่ยแหละ Facebook Telegram แชร์เข้าไปครับผม อะไรแชร์ได้แชร์ไปฮะ แชร์ copy link ไม่ติดเลยไม่เป็นไรอันนี้คือ watch ดูนะครับผมคือดูครบ ดูครบเวลาก็น่าจะได้สองตั๋วนะ เดี๋ยวผมลองมาทำตรงส่วนนี้นะครับผมในการดูนะสี่สิบนาทีสตรีมมิ่งนะครับผมก็จะเป็นช่วงเวลาที่เนี่ย ดูยาวๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ